พรต คาถาสาธพรตนะคะมีเนื้อหาที่สำคัญก็คือปัจฉิมโอวาทของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง เป็นพระโอวาทที่พระพุทธเจ้า ประทานแก่เหล่าภิกษุสงฆ์ก่อนที่จะเสด็จดับขันธปรินิพพานค่ะ พระองค์ทรงเตือนเหล่าภิกษุรวมถึงคฤหัสถ์ไม่ให้ตั้งอยู่ในความประมาท นอกจากนี้ยังเตือนด้วยนะคะว่าสังขารของคนเราไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ธรรมทั้งหลายเป็นอนัตตา เมื่อไหร่ที่เห็นแจ้งสังขาร ด้วยปัญญาว่าสังขารไม่เที่ยงเป็นทุกข์จิตของเราก็ย่อมเบื่อหน่ายในทุกข์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศ แด่พระพรหมเวที วัดไตรมิตรวิทยารามผู้ถวายพระธรรมเทศนาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เจ้าพนักงาน เตรียมเสาบัวกลุ่มเพื่อรับพระภูษาโยงก่อนที่พระสงฆ์จะสดับปกรณ์ ในการสดับปกรณ์นั้นหมายถึงการสวดพระอภิธรรม7คัมภีร์ค่ะ สดับปกรณ์ก็คือการที่มีที่มา ในความหมายที่ว่าพระพุทธเจ้าเสด็จขึ้นไปโปรดพระพุทธมารดาบนสวรรค์ ประทานเทศนาสดับปกรณ์คือ พระธรรม7คัมภีร์เพื่อสนองพระคุณของพระพุทธมารดาอยู่พรรษาหนึ่งด้วยความกตัญญู คนทั้งหลายจึงถือกันว่าการสวดสดับปกรณ์เป็นการบำเพ็ญกุศลด้วยความกตัญญู นี่คือสิ่งที่ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพท่านทรงอธิบายไว้ในสารสมเด็จค่ะ
การสดับปกรณ์หรือสวดพระอภิธรรมทำนองหลวง7คัมภีร์อันเป็นบทสวดที่ใช้ในพระราชพิธีของราชสำนักนั้นเพื่อเป็นการบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายแด่ดวงพระวิญญาณเจ้านายที่ล่วงลับค่ะ พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพุทธศักราช 2542 ให้ความหมายคำว่าสดับปกรณ์ ที่เป็นทั้งคำกริยาและคำนาม ว่าสดับปกรณ์เป็นคำกริยาคือบังสุกุลส่วนคำนามหมายถึงพิธีสวดมาติกาบังสุกุลเนื่องด้วยศพ ปัจจุบันใช้เฉพาะเจ้านาย ความหมายของคำว่าสดับปกรณ์ที่เป็นคำกริยานั้นยังสัมพันธ์กับพิธีกรรมของราษฎรสามัญชนที่กระทำคือบังสุกุลซึ่งเป็นการบำเพ็ญบุญกุศลถวายแก่ผู้เสียชีวิต และมีการทอดผ้าถวายพระภิกษุสงฆ์เรียกว่าผ้าบังสุกุลแต่การเรียกแตกต่างกันระหว่างพิธีของเจ้านายและพิธีของราษฎรค่ะ
ในบทสวดพระอภิธรรมทำนองหลวงทั้งหมด7บทหรือ7คัมภีร์ บทที่1คือพระสังคินีว่าด้วยพระธรรมที่เป็นกุศลอกุศล และอัพยากฤต บทที่2คือพระวิภังค์ว่าด้วยขันธ์ห้าค่ะ บทที่3คือพระธาตุกถาว่าด้วยการสงเคราะห์ธรรม บทที่4พระปุคละบัญญัติว่าด้วยธรรมชาติทั้งหลายที่บัณฑิตแต่งตั้งและบัญญัติไว้ บทที่5พระกถาวัตถุว่าด้วยความจริงแท้ บทที่ 6 พระยมกะว่าด้วยธรรมะที่เป็นคู่ และบทที่ 7 ว่าด้วยพระมหาปัตฐานว่าด้วยที่ตั้งใหญ่
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงทอดผ้าไตรย่ามที่ระลึกงานพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ก่อนพระสงฆ์84 รูป เท่าพระชนสาจะสดับปกรณ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลาค่ะ
อนิจจ
อนิจจา
วัตสังขารา
สังขาราอุปาทวยธรรมิโน
อุปาทวยธรรมิโน
อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข
อุปัชชิตวา นิรุชันติเตสังอุปสโม ยะถา วาริวหาปุราปริปุเรนิสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปากปติ อิจิตังวัฏตังตุมหังกิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพีติโย
โย วิวั
วิวัช
ชันตุสัพพะโรโค
สัพ
วินัส
สตุ
ตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที
คา
ยุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีขายุโกภวสัพพิติโย
วิวัช
ชันตุสัพ
พะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที ขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจัง พุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
ยัน
จะโค ทักขินาทินนาสังฆัมหิสุปฏิทิตาเทขรตังหิตายัสสถานะโส อุปกัปปติโส ยาติธรรมโม จะอายังนิทานสิโต เปตานะปุชาจกตาอุลาลาภลัญจะภิกขุนมโนปทินนังตุมเหหิปุญญังปสุตังอนาปกันติ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงหลั่งทักษิโณทก โดยเจ้าพนักงานเชิญพระเต้าทักษิโณทกซึ่งมีลักษณะเป็นเต้าหรือคนโทเล็กๆมีขันผ่านรองเป็นที่รองรับน้ำค่ะ
อติเลก วัส ตังชีวตุ อติเรก วัส ตังชีวตุ อติเรกวัสตังชีวตุ ทีคายุโกโหตุอโรโคโหตุ ทีคายุโกโหตุอโรโคโหตุ สุขิโตโหตุปรมินทมหาราชา สัพปรมราชินี สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง ปรมินทมหาราชวรัสสะ ปรมราชินียาสหภวตุสัพพทา ขอถวายพระพร
ภวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพ
ธัมมัง
คลัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภ วันตุเต
ขอถวายพระพร เจริญพระราชสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล พระชนมสุขทุกประการ จงมีแด่สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า ทั้งสองพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ เวลานี้สมควรแล้วอาตมภาพพระสงฆ์ทั้งปวง ขอถวายพระพรลาสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าทั้งสองพระองค์ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ขอถวายพระพร
ในขั้นตอนของการถวายอนุโมทนา ถวายอดิเรก ถวายพระพรลานั้น การถวายอนุโมทนาพระสงฆ์จะสวดอนุโมทนาโดยขึ้นต้นเป็นภาษาบาลีว่ายะถาวาริวหา จนถึงมณิโชติรโสยะถาค่ะ ในขณะนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงหลั่งทักษิโณทกอย่างภาพที่ท่านได้เห็นผ่านไปเมื่อสักครู่ ในขณะที่การถวายอดิเรก คือการที่ประธานสงฆ์ในการพระราชพิธีหรือการพระราชกุศล กล่าวคำ